สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนมุกดาหาร ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น พัฒนาหลักสูตรและจัดฝึกอบรมครู เพื่อจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 จำนวน 9 หลักสูตรค่ะ นายวุฒิชัย เสาวโกมุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดโครงการพัฒนาหลักสูตรพลิกโฉมครู เพื่อจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยของผู้เรียน ในศตวรรษที่ 21 ณ ห้องประชุมลำโขง ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนมุกดาหาร ทั้งนี้นายวุฒิชัยได้กล่าวว่าโครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยความร่วมมือของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนมุกดาหาร และมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยเป็นการพัฒนาครูต้นแบบ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมทางด้านความรู้ ทักษะด้านดิจิทัล ทักษะด้านอาชีพและสมรรถนะครู เพื่อนำไปต่อยอดในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ทางด้านนายวิชาญชัยสแบงบาน ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนมุกดาหาร ได้กล่าวว่า การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่มุ่งเน้นพัฒนาคนในทุกมิติ ให้เป็นคนดี คนเก่งและมีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีนิสัยรักการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เป็นนวัตกรนักคิด ผู้ประกอบการเกษตรกรยุคใหม่ หน่วยงานทางการศึกษาจึงต้องปรับกระบวนการจัดการเรียนการสอน ด้วยการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครูผู้มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน และเป็นผู้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้ค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 จำนวน 9 หลักสูตรประกอบด้วย 1. หลักสูตรพัฒนาการเกษตรอัจฉริยะ 2. หลักสูตรโซลาร์เซลล์ 3. หลักสูตร Mini Entrepreneur 4. หลักสูตร e-Motorcycle Repair and Service 5. หลักสูตรการพัฒนากระบวนการชง และพัฒนาหลักสูตรกาแฟ 6. หลักสูตรการพัฒนาเบเกอรี่ชุมชน 7. หลักสูตรการค้าขายผ่านออนไลน์ 8. หลักสูตรโดรนเพื่อการเกษตร และ 9 หลักสูตร Internet of Things มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 50 คนค่ะ ประกอบไปด้วย บุคลากรในสังกัด ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนมุกดาหาร ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนสุรินทร์ และศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น